วิถีแห่งเซ็น The Way of Zen เรื่องที่ 18 ข้อมูลปริศนาของพระโพธิธรรมพระอินเดียมาเมืองจีนคือ ตำนานแห่งการเกิดพุทธนิกายเซ็น สืบต่อมาจนบัดนี้ สหายเอ๋ย ภาพปริศนาชวนคิดภาพรหัสลับของท่านตักม้อหรือพระโพธิธรรม ยืนเด่นน่าเกรงขามด้วยสายตาคมกล้า จากท่าทางทรนงบ่งบอกความเป็นเลศใน เชิญชวนให้คิดให้ค้นหาความจริง ที่แฝงฝากไว้อย่างท้าทายตลอดมาจนบัดนี้นั่นคือท่านตักม้อมือซ้ายถือรองเท้าเพียงข้างเดียว รองเท้าแนบชิดติดอก เมื่อเห็นแล้วสิ่งที่ตามมาเกิดคำถามขึ้นมากมายว่า จากภาพนี้ท่านตักม้อนั้นยังไม่ตายแน่ แล้วยืนถือรองเท้าเพียงข้างเดียวทำไม ทำไม จากหลักฐานที่จารึกด้วยอักษรฝากไว้ในพระไตรปิฎกจีนทั้งสองชุด ในชุดดั้งเดิมและชุดฉบับอรรถกถา ออกคำสั่งให้รวบรวมอีกครั้งในยุคเฉียนหลงฮ่องเต้ในราชวงศ์ชิง ซึ่งทางโรงเจบ่อนไก่มีครบทั้งสองชุดได้จารึกดังนี้ ท่านตักม้อตายจริง ตายเป็นทางการแน่นอน จากนั้นพระศพได้บรรจุไว้ที่เจดีย์บนเขาหูหมี หลังจากนั้นประมาณ 3 ปี ได้มีคณะทูตจีนที่กลับมาจากอินเดีย ระหว่างทางนั้นได้พบท่านตักม้อกำลังเดินอยู่กลางป่ามือซ้ายถือรองเท้าแนบชิดติดอก จึงมีการสอบถามได้ความว่าท่านตักม้อนั้นจะกลับไปอินเดีย เรื่องราวมีแค่นี้ต่อมามีการเปิดเจดีย์เพื่อค้นหาความจริง จึงพบว่าในเจดีย์นั้นว่างเปล่า พบรองเท้าข้างเดียวเหลือไว้เป็นหลักฐาน เรื่องราวนี้จึงเป็นที่มาของภาพวาดตุ๊กตากังไสตามรูปภาพนี้ ขอผู้อ่านลองพิจารณาดู แววตาพุ่งออกมาด้วยพลังลมปราณ บ่งบอกพลังชีวิตยังแข็งแรงมั่นคง ท้าทายการพิสูจน์ด้วยลักษณะท่ายืน เด่นสง่ามั่นคง สังขารแบบนี้ยังไม่ตายแน่นอน ดังนั้นท่านตักม้อจะไปตายที่แห่งหนใดนั้น ไม่มีใครรู้แน่ สิ่งที่ฝากไว้เป็นสโลกสั้นๆบอกความหมายด้วยวลีสั้นๆว่า ฉันมาอยู่บนแผ่นดินนี้ เพื่อมาถ่ายทอดธรรมะ มาช่วยปลดปล่อยให้ออกจากความหลงผิดในอารมณ์ เมื่อดอกไม้บานครบ5กลีบแล้ว ผลจะปรากฏออกมาจะเป็นไปตามธรรมชาติ สโลกนี้เป็นวาจาออกจากจิตที่รู้แจ้ง ญาณรู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อย่างรู้เหตุการณ์ได้ล่วงหน้า ได้อย่างอัศจรรย์จริงทุกประการ อมิตพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561